นี่นะทุกคนเกียร์ D ใช่ไหม แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ R เนี่ย มันไม่ไป มันค้างเลยครับ เนี่ยอันนี้มันจะกดไม่ได้ละ เนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน เจ้า Aion UT ของเราใช้มาประมาณ 3,000 กิโล ระยะเวลา 2 เดือนครึ่งอะนะ วันนี้มีอาการงองแงกันแล้วเพื่อนๆ รถจะมีอาการเป็นยังไง แล้วทาง Aion เขามีวิธีแก้ไขให้ยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เล่าแบบละเอียดละเอียดให้ฟังค่ะ นี่นะเพื่อนๆ อาการเริ่มจากตอนที่เราขับรถอยู่ดีๆอ่ะ ก็ที่จอมาตรวัดเนี่ยมันก็จะแจ้งขึ้นมาว่าระบบช่วยเหลือด้านความปลอดภัยด้านหน้าไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว แต่มันก็ยังขับได้ปกตินะเพื่อนๆ แต่เจ้าสัญลักษณ์วงกลม2อันที่เป็นเกี่ยวกับระบบช่วยขับนะ มันจะไม่ขึ้นมาตอนที่มีการแจ้งเตือน แล้วรถเราก็จะมีอาการ เวลาเปลี่ยนเกียร์นะมันจะเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆ
นี่นะทุกคนเกียร์ D ใช่ไหม แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ R เนี่ย มันไม่ไป มันค้างเลยครับ ไปเปลี่ยนเป็นเกียร์ P นะ ลองกดดูนะ เกียร์ P อยู่นะ แล้วทีนี้จะกลับเป็นเกียร์ R ถ้าถอยหลัง เนี่ย ไม่ได้แล้ว เหยียบเบรกแล้วกดไม่ได้ ค้าง ลองเปลี่ยนเป็นเกียร์ P นะเกียร์ D นะ กดลง ก็ไม่ได้เหมือนกัน เนี่ย มันจะเป็นเฉพาะตอนที่ ขับมาแล้วจอดนะ ถ้าขับปกติเนี่ยไม่เป็น แต่พอจอดปุ๊บ จอดนิ่ง แล้วจะเปลี่ยนเกียร์ มันจะค้างอย่างนี้เลย ทุกที เปลี่ยนเป็นเกียร์ ทีนี้เปลี่ยนเป็น P ก็ไม่ เปลี่ยนเป็น D ก็ไม่ได้ เปลี่ยนเป็น R ก็ไม่ได้ละ ค้าง มันเป็นจังซี่ ต้องจอดทิ้งไว้ ดับเครื่องให้หมดเลยนะ ประมาณ 5 นาที แล้วก็ขึ้นมาสตาร์ทใหม่ มันก็จะหาย ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะ แต่ตอนนี้เอาไปให้ศูนย์ดูแล้ว แล้วก็ศูนย์เขาก็เก็บ ข้อมูลจากกล่องอะไรของเขาแล้วอะแต่ว่าเขาก็ยังบอกไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไร ต้องรอทีม Aion Thailand เป็นคน วิเคราะห์ข้อมูลให้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าต้องแก้ยังไง ประมาณนั้น นี่นะ เราก็เลยแบบ อ่ะ ดับตรงนี้แหละ ดับไปเลย ทิ้งแล้วก็ล็อกรถทิ้งไว้5นาทีแล้วค่อยมาสตาร์ทใหม่ มันก็จะหาย แต่ถ้าไม่ถึง5นาทีไม่หายนะเราเคยลองแล้วเราแบบ3นาที4นาทีแล้วเรา เดินมาสตาร์ทอ่ะ มันก็ยังอาการเดิมไม่หายต้อง5นาทีขึ้นไป ถึงจะหายนะซึ่งแบบ เวลาเราจะแบบไปจอดรถข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องเปลี่ยนเวลาจอดมันก็ต้องแบบ เข้าเกียร์ P เข้าเกียร์ D เข้าเกียร์ R อย่างงี้ใช่ไหมมันไม่ได้ไงมันก็จะค้างแบบขวางชาวบ้านเขาเลยอ่ะอันนี้ก็ค่อนข้างแบบลำบากเลย นะครับ
แล้วอาการผิดปกติอีกอย่างนะเพื่อนๆก็คือที่จอกลางเนี่ยเราจะไม่สามารถกดเปิดระบบช่วยเหลือชะลอการชนได้เหมือนกันนะเพื่อนๆโดยมันจะขึ้นว่าฟังก์ชันขัดข้องไม่สามารถเปิดใช้งานได้ในขณะนี้แบบนี้เลยเพื่อนๆ
เนี่ยอันเนี้ยมันจะกดไม่ได้ละ เนี่ย
ทำไมครับ
กดไม่ได้เลยมัน เป็นสีขาวเอ้ยสีเทาเลยถ้าอันนี้ยังกดได้อยู่
โดยไทม์ไลน์เป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ 16 ตุลาเนี่ยรถมีการแจ้งเตือนครั้งแรกตอนเย็นที่เราขับรถกลับบ้าน แต่ก็ขับถึงบ้านได้ปกตินะ ไม่มีปัญหาอะไร พอเช้าวันที่ 17 เราก็ขับรถไปทำงานตามปกตินะ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมา แต่พอตอนเย็นเนี่ยเราไปแวะทานข้าวกับเพื่อนที่ห้าง แล้วพอจะถอยรถเข้าซองเนี่ย พอเปลี่ยนจากเกียร์ D เป็นเกียร์ R เนี่ย มันก็เลยเกิดอาการค้างขึ้นมานะ วันนี้เราก็เลยต้องโทรเรียก call center นะ เรียกทีมฉุกเฉินมาช่วย เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง ทีมฉุกเฉินเขาก็มาถึงเราภายใน 40 นาทีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเกิดเหตุที่กลางเมืองอะนะ มันก็เลยแบบอาจจะใกล้เขา เขาก็เลยมาได้ไว พอมาถึงเขาก็ถอดขั้วแบตลูกเล็กออก เพื่อเป็นการรีเซ็ตระบบ แล้วก็ทิ้งไว้ 5 นาที แล้วเขาก็ ใส่เข้าไปคืนนะ ทีนี้รถก็หาย ขับรถกลับบ้านได้ตามปกติ ช่างเขาก็บอกนะว่าถ้าเป็นแบบนี้อีกก็ลองให้เราอ่ะกดดับเครื่องดูแล้วก็ทิ้งไว้ 5 นาที ก็จะเป็นการรีเซ็ตระบบเหมือนกันนะ ไม่ต้องถอดขั้วแบตแล้ว พอวันที่ 18 เรารถไปทำธุระข้างนอก มันก็เป็นอีกอะเพื่อนๆ แล้วพอดีมันเป็นวันเสาร์ เราก็เลยแบบอ้าวไม่ไหวละ อย่างนี้เอา เข้าศูนย์เลยดีกว่า เราก็เลยเอารถ เข้าไปที่ศูนย์ให้เขาเช็คว่ามันเกิดจากอะไรจะได้แก้ไขนะ ซึ่งทางศูนย์เขาก็ เอารถเข้าไปตรวจสอบนะ แต่ว่าเขาก็บอกว่ายังไม่สามารถให้คำตอบได้ เนื่องจากว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์ แล้วทางทีม Aion Thailand เนี่ยเขาหยุดทำงานเสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอวันจันทร์ แล้วเดี๋ยวทางศูนย์เนี่ยเขาจะประสานกับทาง Aion Thailand เพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุของอาการที่เกิดขึ้นให้ได้นะ ซึ่งทางศูนย์เขาบอกว่าเขาได้ ไปเก็บข้อมูลจากกล่องในรถของเราแล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งไปให้ทาง Aion Thailand วิเคราะห์ให้ต่อไป ก็ให้เรา รอไปก่อนนะ วันนี้เขาก็ให้เราเอารถกลับบ้านได้เลยนะ เพราะว่ายังทำอะไรไม่ได้ หลังจากนั้นนะเราก็ พยายามโทรติดต่อถามความคืบหน้าจากศูนย์เรื่อยๆนะคะ โดยทางศูนย์ก็ตอบเหมือนเดิมว่าแบบ ทาง Aion Thailand น่ะยังไม่ได้ ให้คำตอบนะว่าเป็นอะไร จนกระทั่งวันที่ 29 นะ ทางศูนย์ก็โทรมาแจ้งให้เราเนี่ยเอารถเข้าไปจอดที่ศูนย์ไว้ก่อน เพื่อรอซ่อม โดยระหว่างนี้เขามีรถสำรองให้ใช้นะ เป็นรถ Aion Y ป้ายแดงเลยนะเพื่อนๆ อันนี้เราแบบโอ้โหทึ่งมาก โดยจากการสอบถามที่ศูนย์นะเพื่อนๆ เขาบอกว่าแต่ละศูนย์เนี่ยทาง Aion Thailand น่ะจะให้รถสำรองมาศูนย์ละคันนะ ซึ่ง รถคันนี้ก็เพิ่งมาแล้ววันนี้เลยนะ เราก็เป็น ผู้โชคดีหรือผู้โชคร้ายคนแรกก็ไม่รู้นะที่ได้ใช้ สภาพรถนี่คือแบบแกะพลาสติกกันต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อนๆ คือใหม่มาก ไม่ถึง 200 กิโลด้วยซ้ำ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าหนึ่งที่ทำให้เราคิดว่ารถเราเนี่ยน่าจะซ่อมเสร็จภายในเวลาไม่นานนี้แล้วนะ เพราะว่าเขาคงไม่ให้เราเอารถสำรองไปใช้นานๆแน่ๆ จนมาถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนะ ทางศูนย์ก็โทรมาแจ้งว่าพบสาเหตุแล้วนะ รถของเราก้านเกียร์มัลติฟังก์ชันเสียนั่นเอง ซึ่งเขาก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วด้วย คือพบสาเหตุปั๊บก็สามารถเปลี่ยนได้ภายในวันนั้นเลย เสร็จในวันนั้นเลยนะ ก็คือว่ามีอะไรรออยู่แล้ว พอวันที่ 6 เราก็ไปรับรถกลับบ้านมาใช้ได้ปกติ เราก็ใช้รถไปทำงานทุกวันนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ จากวันที่รับรถมาจนวันนี้ที่ทำคลิป ก็เกือบ3อาทิตย์แล้วนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอีก คือซ่อมรถจบ ไม่มีปัญหาจุกจิกอย่างอื่นต่อ และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ เราขอสรุปเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะ ต่อเหตุการณ์ที่เราเจอกับตัวเอง แบบนี้ละกัน ข้อหนึ่งเลยนะ ที่อยากจะฝากไปถึงผู้บริหาร Aion นะ คือเราจะบอกว่าเวลารถมันเสียเนี่ย มันไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นวันจันทร์อังคาร หรือว่ามันเป็นเสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะให้ทาง Aion เนี่ยยกระดับการบริการนะ ให้มีทีม standby ในวันเสาร์อาทิตย์ด้วย เพื่อจะได้แก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว ถ้าคุณทำตรงนี้ได้นะ คุณจะได้ใจลูกค้าไปอีกเยอะเลย อย่าไปแข่งกันแต่ด้านราคานะ เราว่ามาแข่งกันด้านบริการหลังการขายเนี่ย มันน่าจะได้ลูกค้าได้ใจลูกค้ามากกว่า ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำจากลูกค้าคนหนึ่งของ Aion แล้วกันนะ ก็อยากจะให้ Aion ช่วยนำไปพิจารณาด้วย ข้อ2นะ คือกว่าจะวิเคราะห์หาสาเหตุเจอว่ารถเราเป็นอะไรเนี่ย ใช้เวลานานนะ ใช้เวลาถึง2อาทิตย์กว่าเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เราคิดว่าควรจะต้องปรับปรุงนะ แต่พอรู้สาเหตุเนี่ย ก็มีการแก้ไข แล้วก็เปลี่ยนอะไรให้ได้ทันทีนะ ใช้เวลาเพียง1วันเท่านั้น อันนี้เราถือว่าโอเคดี แสดงว่าทาง Aion เนี่ยก็มีการสำรองอะไหล่ไว้พอสมควร ไม่ต้องรอนานๆ และข้อ 3 นะ ระหว่างที่เอารถเข้าไปซ่อม ก็มีรถสำรองให้ใช้ ซึ่งอันนี้เราถือว่าดีมาก อันนี้เราประทับใจมากเลยนะ คือรถใหม่อ่ะ มันก็ไม่ควรจะเสียหรอกใช่ไหม แต่ถ้ามันเสียแล้วเนี่ย มี action ยังไงกับลูกค้าบ้าง แก้ไขให้ได้รวดเร็วแค่ไหน แก้แล้วจบไหม อันนี้แหละคือข้อแตกต่าง ที่จะทำให้ลูกค้า ตัดสินใจได้ว่าควรจะเชื่อใจแบรนด์ของคุณได้มากแค่ไหน ถ้าจ่ายเงินซื้อรถของคุณแล้ว จะได้รับบริการที่ดีกว่าแบรนด์อื่นๆ ใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะ เราก็ถือว่า Aion สอบผ่านนะสำหรับเราเราค่อนข้างพอใจกับ การ take action ของทั้งทางศูนย์กับทาง Aion Thailand ด้วยก็ตามนะ แต่ถามว่ามันดีเลิศ perfect ไหมก็อาจจะยังนะ เพราะว่ามันอาจจะต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีก พอสมควรนะ อันนี้ก็ดูดูกันต่อไป และนี่ก็คือประสบการณ์ตรงนะ ที่เราเจอแล้วก็อยากจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ